สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามบางส่วนเกี่ยวกับภาษีคริปโตกันค่ะ แต่เอาแค่เท่าที่สรุปได้นะ ไม่ทราบว่ามีใครบ้างที่ต้องเสียภาษีคริปโตคะ ก็จะมีคนอยู่ประมาณ สาม กลุ่มนะคะ คือคนที่ได้กำไรจากการเทรดคริปโต คนที่ได้เงินจากการขายคริปโตที่ขุดมา แล้วก็คนที่ได้ผลตอบแทนอื่นๆจากคริปโตค่ะ ถ้าจะคิดกำไรเราจะคำนวณต้นทุนยังไงอะสามารถใช้ได้ สอง วิธีค่ะ คือวิธีต้นทุนถัวเฉลี่ยเคลื่อนที่ หรือวิธีเข้าก่อนออกก่อน แต่จะเลือกวิธีไหนอะก็ต้องใช้วิธีนั้นตลอดทั้งปีนะคะ แล้วถ้าปีหน้าจะเปลี่ยนวิธีต้องแจ้งกรมสรรพากรไหมอะไม่ต้องค่ะ เปลี่ยนได้เลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้คือภาษีคริปโตเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือภาษีณที่จ่ายเท่านั้นค่ะ สรุปแล้วคนซื้อต้องเป็นคนหักภาษีณที่จ่าย ในกรณีที่สามารถระบุจำนวนเงินและตัวผู้ขายได้นะคะ แต่ในตอนนี้ exchange มันยังทำไม่ได้ค่ะ เพราะงั้นก็ยังไม่ต้องค่ะ แล้วแล้วเอาไอ้ส่วนขาดทุนมาลบกับกำไรเวลาคิดภาษีได้ไหมอะได้ค่ะ แต่ต้องเป็นการขาดทุนในปีภาษีเดียวกัน แล้วก็ต้องเป็นการเทรดใน exchange ที่กลตเป็นคนดูแลด้วยนะคะ แล้วถ้ามีคริปโตถือไว้เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลยต้องเสียภาษีไหมคะ ไม่ต้องค่ะ แล้วถ้าขายแล้วแต่ยังไม่เอาเงินออกมาต้องเสียภาษีไหม ต้องค่ะ ถ้าซื้อคริปโตจากต่างประเทศจะต้องเสียภาษีในไทยไหมคะ จะต้องเสียภาษีก็ต่อเมื่อตัวผู้เสียภาษีอยู่ในประเทศไทย และนำกำไรที่ได้เข้ามาฝากในประเทศไทยเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันค่ะ แล้วถ้าซื้อคริปโตมาด้วยสกุลเงินต่างประเทศเนี่ยจะใช้ exchange rate อะไรในการคำนวณกลับคะ อัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารพาณิชย์ หรืออัตราแลกเปลี่ยนประจำวันของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้แล้วพบกันใหม่ค่ะ